โดนใจสายซิ่งแน่นอน เพราะว่าถนนเปียกก็เอาอยู่ ถนนแห้งก็เอาอยู่ ความนิ่งในการขับขี่ก็ดี เป็นยางสปอร์ตที่เงียบเหมือนกับกลุ่มพรีเมียมเลย เราเลือกคัดสรรมาบนเว็บไซต์ของ Tiresbid แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่คุณภาพมาตรฐานระดับโลก สวัสดีครับ วันนี้คิม Tiresbid รีวิวยางกลับมาอีกครั้งนะครับกับแบรนด์ยี่ห้อนี้นะครับ Kumho เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับคิมอยากจะบอกนิดนึงว่าแบรนด์ Kumho เนี่ยเป็นแบรนด์ยางที่คุณภาพดีมาก แต่ว่าราคาจับต้องได้ เกริ่นกันก่อนเลยนะครับว่าแบรนด์ Kumho จริงๆเนี่ยต้นกำเนิดของมันเนี่ยมันมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่เรารู้จักกัน ถือว่าเป็นแบรนด์รองลงมาจาก Hankook แต่ว่าจริงๆเกรดใกล้เคียงกันนะครับแล้วแต่รุ่นว่ารุ่นไหนเนี่ยเป็นรุ่นพรีเมียมของ Kumho เนี่ยก็อาจจะดีกว่าในส่วนของสมรรถนะมากกว่าบางแบรนด์หรือว่าดีกว่าแบรนด์ Hankook นะครับผมคิมอยากจะมาแนะนำสำหรับสายสปอร์ตนะครับที่ต้องการสมรรถนะที่ดี แต่ว่างบเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับก็เลยอยากมานำเสนอยี่ห้อ Kumho ครับ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยครับเป็นยางสปอร์ตที่เน้นความเงียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ขับด้วยความเร็วแล้วก็ต้องการความเงียบด้วยเนี่ย Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยผลิตยางตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบเจ็ด นะครับขึ้นไปถึงขอบ ยี่สิบ เลย แต่ว่าขอบ สิบเจ็ด ของ Kumho เนี่ยมันเป็นยางไซส์ สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นรถ segment ไซส์เล็กๆ อย่าง Eco Car หรือว่าเป็น C segment D segment เนี่ยอาจจะไม่มีไซส์ที่ใส่นะครับรถไซส์ที่สามารถใส่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ Civic ขึ้นไป Accord ขึ้นไปนะครับหรือว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้รถ Premium Luxury ขึ้นมา Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยมีไซส์รองรับเพื่อนๆแน่นอนสำหรับสายสปอร์ตเน้นขับเร็วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของบนถนนเปียกเนี่ยต้องคิดเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่ายางเกรดราคาถูกส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอน้ำชอบเหินน้ำบ่อย แต่ว่า พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบร่องดอกยางระบายน้ำเนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ร่องดอกยาง และร่องดอกยางเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะร่องดอกยางใหญ่ด้วยทำให้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่า Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเวลาวิ่งผ่านน้ำแอ่งน้ำจะสามารถระบายน้ำแล้วก็ช่วยลดปัญหาป้องกันการเหินน้ำเมื่อขับขี่เร็วๆบนถนนเปียกแน่นอนครับส่วนอย่างที่สองนะครับเป็นส่วนที่เกี่ยวกับโครงสร้างของตัว Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาเราขับเร็วเนี่ยเราต้องการการขับขี่ที่ค่อนข้างนิ่ง มีความเสถียรที่มากกว่ายางประเภทนุ่มเงียบที่มีการโดดไปโดดมา Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยก็พัฒนาในส่วนนี้เหมือนกัน การที่จะทำให้ยางนั้นเวลาขับเนี่ยนิ่งโครงสร้างต้องแข็งแรงครับสองส่วนหลักๆนะครับที่มันจะทำให้ความนิ่งเกิดขึ้น ส่วนแรกก็คือเข็มขัดรัดหน้ายางครับโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยอาจจะทำผลิตภัณฑ์จากเส้นลวดอย่างเดียวหรือว่าไนลอนอย่างเดียว แต่ว่า belt ของทาง Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมามีส่วนผสมของใยสังเคราะห์ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เพิ่มความแข็งแรงบริเวณหน้ายางได้ดียิ่งขึ้นทำให้หน้ายางของ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ขึงตึง สามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าครับการที่พื้นผิวสัมผัสได้เต็มหน้าส่งผลแน่นอนครับการเกาะถนนที่ดี สอง อายุการใช้งานที่เยอะขึ้น เพราะว่ามันมีการถ่ายเทน้ำหนักได้เต็มหน้า ไม่มีจุดไหนจุดหนึ่งที่ทำให้สึกเยอะกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสึกก็ช้าการเกาะถนนก็ดี ส่วนที่สองที่จะทำให้การขับขี่เนี่ยนิ่งขึ้นก็คือเรื่องขอบยางครับขอบยางเวลาขึ้นขอบกระทะถ้ามีความแข็งแรงที่ไม่มากเพียงพอ มันจะไม่เกิดความนิ่งครับแต่ตัว Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนาขอบยางให้เวลาขึ้นขอบเนี่ยแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น สอง ส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น belt หรือว่าจะเป็นขอบยาง สอง ส่วนนี้จะทำให้ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆในการขับขี่เร็วและมีความนิ่งในการขับขี่เป็นอย่างมากครับผมส่วนสุดท้ายนะครับเทคโนโลยีที่สามเราจะไม่พูดถึงถนนแห้งก็ไม่ได้ ผมว่ามันผูกมากับเทคโนโลยีที่สองด้วยนิดนึงคือการออกแบบลายดอกยางแบบแบบบล็อกดอกยางครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าสัมผัสของยางสามารถทำได้เต็มหน้าบวกกับเข็มขัดรัดหน้ายางเนี่ยมันขึงตึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นลายดอกยางและโครงสร้างด้านในเนี่ยมันทำให้หน้ายางของ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยถนนแห้งเนี่ยเพื่อนๆก็มั่นใจได้เลยว่าสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าแล้วเกาะถนนได้ดีแน่นอนครับเทคโนโลยีทั้งสามอย่าง Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด โดนใจสายซิ่งแน่นอนเพราะว่าถนนเปียกก็เอาอยู่ ถนนแห้งก็เอาอยู่ ความนิ่งในการขับขี่ก็ดี ส่วนต่อมาคิมอยากจะพูดอีกนิดนึงครับยาง พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้นะครับ Made in เกาหลีนะครับแทบจะทุกไซส์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่ายางที่ขายในไทยเนี่ยคุณภาพการผลิตค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดของตัวโรงงานของ Kumho เองโดยตรง ไม่ใช่ว่าไปผลิตจากในเวียดนามหรือว่าผลิตจากที่อื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตัวการันตีได้เลยว่าคุณภาพมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีมาก ส่วนต่อมาเป็นส่วนของ อี ยู Label นะครับ หรือว่ามอกอย่างแรกเลยนะครับ ความประหยัดน้ำมัน เทียบเท่ากับยางพรีเมียมเลยนะครับ อยู่ที่เกรด C Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยถึงแม้จะเกาะถนนได้ดี แต่ทำให้แรงต้านทานการหมุนเนี่ยมันน้อยเฮ้ยอันนี้เป็นทิศทางที่สวนทางกันนะครับ แปลว่าเนื้อยางที่เขาออกแบบมาเนี่ยสามารถคืนตัวได้เร็วทำให้การใช้งานจริงเนี่ยประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้น หรือเพื่อนๆจะมองอีกแบบนึงก็ได้เหมือนกับว่าทำให้เวลาเราใช้ยางเนี่ยถ้าเป็นสายซิ่งเฮ้ยเราอาจมองว่ายางตัวนี้ความหนืดน้อยเวลาออกตัวเร็ว อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนส่วนที่สองนะครับเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกตัวนี้ได้อยู่เกรด B ถือว่าเกือบพรีเมียมเลย ถ้าอย่างแบรนด์พรีเมียมอ่ะได้ A แบรนด์พรีเมียมอย่างมิชลินอย่างเงี้ย Bridgestone เงี้ยแต่ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้ให้อยู่เกรด B เออ อันนี้น่าสนใจว่าราคาก็โดนใจ แล้วก็คุณภาพไม่แตกต่าง ส่วนสุดท้ายนะครับ เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากที่สุดเลย เรื่องเสียงครับ โดยปกติยางสปอร์ตเสียงต้องดัง แต่ว่า Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ได้ขีดเดียวครับแปลว่าถ้าเทียบกับยางพรีเมียมรุ่นนี้เนี่ยเป็นยางสปอร์ตที่เงียบเหมือนกับกลุ่มพรีเมียมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับหนึ่งประหยัดน้ำมัน สอง ระยะเบรกเกือบจะพรีเมียม สาม เสียงเงียบเหมือนพรีเมียม Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยคุ้มมากเลยสำหรับยางสปอร์ตที่ในรถ luxury มาส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของ Tiresbid Review ต้องบอกว่ายาง Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยเราเลือกคัดสรรมาบนเว็บไซต์ของ Tiresbid แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่คุณภาพมาตรฐานระดับโลก ไม่ใช่ว่าเป็นโรงงานแบบเล็กๆ แล้วมาผลิตมาขายอะไรไม่ใช่นะครับ แต่ว่า Kumho เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพมีมาตรฐานในการใช้งาน เรื่องปัญหาบวมแตกที่แบบเกิดจากการผลิตน้อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆมั่นใจก่อนนะครับในเรื่องของมาตรฐานการผลิต ส่วนที่ สอง เรื่องคุณภาพสมรรถนะในการขับขี่คิมยืนยันเลยนะครับว่า Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นยางสมรรถนะสูงเทียบเท่ากับกลุ่มแบรนด์พรีเมียมแต่ว่ามันดีกว่าในบางรุ่นของเกรดกลางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าถ้าใช้ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด การเกาะถนนเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถ luxury รถเบนซ์รถ บี เอ็ม เนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเกาะถนนดีแน่นอน และส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้ก็คือเรื่องของราคา มันจะแพงเท่าพรีเมียมหรือเปล่า เพราะว่าคุณลักษณะคือพรีเมียมเลย แต่ว่าไม่ถึงครับ เพราะว่า Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ในเกรดคุณภาพ ยางสมรรถนะดี มาตรฐานดี ราคาคุ้มค่า Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับผมก็ภาพรวมจริงๆเนี่ยอยากจะให้ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้ สี่ ดาวเลยนะครับ แต่ว่าขอลดหลั่นลงมานิดนึง เพราะว่ามันมีช่องว่างเรื่องคะแนนกันอยู่ระหว่างกลุ่มพรีเมียมแล้วก็กลุ่มกลางนิดนึงนะครับคิมก็จะให้อยู่ประมาณ สามจุดห้า ดาว วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆติดตามการรีวิวยางของคิมกับ Kumho พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ